สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบปะกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า มื้อนี้สาวออนบ่ได้พาผู้ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาเก็บเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้พามาเที่ยวจ้า มาเที่ยวน้ำตกแก่งวังแสงจ้าพี่น้องน้ำตกแก่งวังแสงกะ ตั้งอยู่บ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ห่างจากหมู่บ้านหนองเม็กก็ประมาณสิบกิโลจ้าพี่น้อง มาจ้าเดี๋ยวสาวออนสิพาไปชมบรรยากาศของแก่งวังแสงจ้า ไปเลยจ้า นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า แก่งวังแสงจ้า นี่ก็เป็นทางจ้ะ ทางรถขามไปขามมาจ้ะ ถ้าช่วงน้ำหลายๆฝนตกแห้งๆนี่ ขามบ่ได้จ้ะพี่น้องน้ำหลายน้ำฟูเพิ่นไหลลงมา น้ำก็สิหลายแน่จ้ะ รถนี่บ่สามารถสิขามได้จ้ะ นี่คือน้ำเพิ่นลดแล้วจ้ะ บรรยากาศในจุดแรก ในจุดที่ผู้ใดมากะ สิเอาเขาของลงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะพี่น้องจอดรถจอดเรือไว้แถวนี้จ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในจุดแรกจ้ะ เดี๋ยวสาวออนสิพาขึ้นไปเบิ่งน้ำตกจ้ะ ไปเลยจ้า ในจุดนี้น้ำสิบ่เลิกจ้ะพี่น้อง น้ำประมาณเพียงแอวจ้ะ ก็สิเป็นน้ำตก แล้วก็น้ำก็สิบ่เลิก เด็กน้อยก็เล่นได้จ้าพี่น้อง เด็กน้อยก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีจ้าพี่น้องถ่ายรูป เก็บรูปบรรยากาศธรรมชาติ แต่ว่าสิมีอีกจุดหนึ่งจ้าพี่น้องที่ เป็นน้ำเลิกแน่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวออนสิพา พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาขึ้นไปเบิ่งเด้อจ้า อยู่ข้างบนจ้า ไปเลยจ้า อยู่ข้างบนน้ำตก ก็สิมี จุดให้เล่นน้ำอีกจุดหนึ่งจ้า อยู่ในจุดนี้ก็บ่เลิกจ้าพี่น้อง เด็กน้อยก็เล่นได้จ้าผู้ใหญ่ก็เล่นได้จ้า นี่ก็เป็นข้างบนขึ้นมาอีกจ้า ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจ้ะ อยู่ในส่วนตรงนี้น้ำก็สิเลิกแน่ค่ะจักหน่อย น้ำอยู่ประมาณเกือบเพียงข้อจ้ะ อยู่ในจุดนี้ก็ผู้ใดลอยน้ำเป็นก็เล่นได้จ้า ส่วนมากถ้าเป็นเด็กน้อยมาเล่นเพิ่นก็จะใส่ชูชีพจ้ะ อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวังน้ำจ้ะ วังน้ำแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดฝาย ใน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 ส่วนตรงนี้ก็น้ำก็สิเลิกจ้ะพี่น้อง ท่วมหัว ผู้ใดที่เพิ่นมักแบบโดดน้ำจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีเชือก มีเชือกที่ผูกไว้แต่ปีกายจ้ะ โหนแล้วก็กระโดดจ้ะ ก็สิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็คือ แก้งวังแสง ตั้งอยู่บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ห่างจากตัวบ้านหนองเม็กก็ประมาณเกือบสิบกิโลจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักท่องเที่ยว มักธรรมชาติก็พาครอบครัวขึ้นมาเล่นได้เด้อจ้า ช่วงนี้มีน้ำเลยจ้า น้ำหลาย น้ำพอดีเล่นเด้อจ้า ไปชื่นชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้รอชมคลิปใหม่ๆ จากสาวออนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ